ค่ะอันนี้เรา นักศึกษานะคะนักเรียนจากโรงเรียนอะไรไม่รู้นะคะ ก็เลยว่าขอเชิญดรยโสธรามาถ่ายรูปด้วยหน่อยนะคะ เป็นที่ระลึกเนี่ยเขาก็เชิญเราถ่ายรูปนะคะ น่าจะเห็นชาวต่างชาติมาเขาก็เลยปลื้มนะคะก็เลยอยากให้ถ่ายรูปด้วยนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้เดินไปทางนี้นะคะ อันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูทางนี้เลยนะคะนี่ ตรงนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นอาคารนะคะ น่าจะเป็นอาคารที่ ถูกสร้างขึ้นนะคะ เป็นอาคารที่อยู่อาศัยนะคะ เนี่ย ถูกสร้างขึ้นนะคะท่านผู้ชม เราจะเห็นได้ถึง ตรงนี้นะคะ เห็นไหม จะเป็นอาคารเก่าแก่โบราณนะคะ ที่ถูกสร้างขึ้นใน แต่ละยุคแต่ละสมัยนะคะ ก็จะเป็นสถูปด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นอาคารด้วยนะคะ ก็น่าจะเป็นทั้งที่อยู่ที่อาศัยนะคะของผู้คนนะคะของพระสงฆ์นะคะ อาจจะมียุคหนึ่งอาจจะมีพระสงฆ์มาอาศัยอยู่เป็นวิหารนะคะ ด้านหลังโดยส่วนมากแล้วบริเวณโดยรอบนี้ก็มักจะเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์แล้วก็ผู้ดูแลนะคะ สถานที่สำคัญนะคะ เราอย่าลืมว่าเมื่อเกิดเป็นสถานที่สำคัญที่ผู้คนมีความศรัทธาเลื่อมใสต่อพระพุทธศาสนาแล้วนั้นนะคะเขาก็จะมักที่จะมีผู้คนเดินทางเข้ามานะคะ เพื่อที่จะมาสักการะแล้วก็เพื่อที่จะมาบูชาด้วยนั่นเองนะคะ ก็จะมี เขาเรียกว่า กลุ่มนะคะนักแสวงบุญในประเทศต่างๆนะคะ ที่รู้จักว่าที่นี่คือไวสาลีนะคะไวสาลีนะ เราก็จะได้ศึกษากันไปว่าที่นี่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างไร แล้วก็มีความเป็นมาอย่างไร แล้วก็มียุคการอย่างไรบ้าง แต่ที่อาจารย์ได้เห็นนี่ก็คือเห็นเสาอโศกมหาราช ซึ่งถือว่าเป็นเสาใหญ่มากนะคะ แล้วก็ปักลงโดย มี เขาเรียกว่า สิงโตนะคะที่มีความสมบูรณ์ที่สุดนะคะในบรรดาที่อาจารย์ได้ไปมาหลาย ๆ ที่แล้วนั่นเองนะคะท่านผู้ชม นี่ รูเสาหรือเปล่าเนาะ วันนี้ลงพื้นที่ศึกษาไวสาลีนะคะ รัฐบิหารนะบิหารนะคะ อินเดียใหญ่มากนะคะ อินเดียถือว่าใหญ่มาก